พี่น้องเมื่อนี่สิมาอุตรดิตถ์ครับวันนี้คือเขาขาดครับ นี่ครับ เบิ่งเขาวิวสวยงามๆครับ ดูอุตรดิตถ์ครับ สีเทนนี่ นาสิเขา เด่นใช้ครับ วิวงามๆครับผม ไปเบิ่งกันเลยครับ มื้อนี้มาแอวสาวเหนือครับ แอวสาวเหนือครับ ชมวิวงามครับ เมืองพระยาพิชัยดาบหักอุตรดิตถ์ ครับ วิวสวยงามครับถ้าสิมา ตะเศร้าก็นี่อาจสิมีหมอกเนาะ ตอนนี้มันสวยแล้วครับ11 โมง 10 โมงแล้วครับ นี่พี่น้องเบิ่งวิวงามครับ นี่ครับอันนี้สิลงเขาครับ ค่อยๆไปเนาะพี่น้อง ชมวิวไปเรื่อยๆพี่น้อง อันนี้เส้นสิเข้าไปเด่นชัยเนาะพี่น้อง เด่นชัยแล้วก็สิไปแพร่ครับพี่น้อง แพร่แล้วก็สิไปน่านครับ ไปแอ่วสาวน่าน แอ่วสาวเหนือ แอ่วสาวน่านครับ พระธาตุเจดีย์ศรีอุดม นี่ก็สิเป็นด่านตรวจสัตว์นะครับ นี่ หม่องนี้อยู่บ้านไร่ครับ จุดตรวจสัตว์ครับ นี่ก็รถก็สิบ่ค่อยหลายครับพี่น้อง มาเรื่อยๆ บ่หลายครับรถอะ ส่วนมากทางนี้เพิ่นเฮ็ดนาแล้วเพิ่นก็สิบ่เฮ็ดอิหยังครับ เพิ่นปลูกมันครับ ปลูกมันปลูกอ้อย นี่ครับ ไฮ่นาโล่งๆ โปร่งๆ ครับพี่น้อง ถ้าขับรถมาก็สิบ่เห็นหรอกครับ ไปไร่นาแปลงสวนผสม สิบ่ค่อยมีครับ บ่ค่อยเห็นเลยครับ ส่วนมากสิเป็นมันครับ เป็นมันหลายกว่าครับ กับเฮ็ดนา ก็สิมีเห็นครับ เห็นแล้วครับ แปลงปลูกบักม่วงครับ ม่วง แปลงบักม่วง อันนี้หน้าแล้งครับ มันสิเป็นแห้งๆ ที่ครับ บ่ใบเขียว บ่ชุ่มกระชวย สิแห้งๆ กรอบๆ นะครับพี่น้อง นี่ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับผม กับอีสานบ้านนอกครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ กับอีสานบ้านนอกครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ